พี่ขวัญ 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 ฉันขอโทษ พี่ขวัญ พี่ขวัญฉันขอโทษ พี่ขวัญ เรียมเหลือทนแล้วนั้น ขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืน ฝืนใจเจียมเคยลมเรียม เลียฝั่งมาแต่หลัง ยังจำ คำที่ขวัญเคยพรอดเคยพร่ำทวนทุกคำยังเรียกยังร่ำเราร้องก้องอยู่ แววแววแก้วหู ว่าขวัญชูเจ้า ยังคอย เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ขวัญ คงงอย หวนคิดผิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอย อกเรียมพลอย นึกหน่ายคิดถึงสายน้ำนอง ลง ที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหลไม่เว้น เช้าสายบ่ายเย็น ขวัญลงเล่น กับเรียม พี่ขวัญ ฉันขอโทษพี่ ฉันมันเลวเองอะพี่ เรียมเหลือลืมแล้วนั้น ขวัญ คงงอย หวนคิดผิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอย อกเรียมพลอย นึกหน่ายคิดถึงสายน้ำนอง คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องลงไหลไม่เว้นเช้า สาย บ่าย เย็น ขวัญลงเล่น กับเรียม
เฮ้ย เรียม พี่ เรียม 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 เฮ้ย ไม่ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ
หายเมายัง ครับก่อนที่ เรา เราจะได้ทำอะไรไม่เข้าไปเลยครับ หลับไปหรือเปล่านั่นน่ะน้องปอ ครับเชิญน้องเบนครับ V สาม น้องนิว V สี่ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ